อันนี้คล้ายกับอันที่แล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่มระบบ interactive เข้าไป นี้จะเป็นโมเดลบ้านนะฮะ โมเดลขายบ้าน ส่องเข้าไปดูหลังคา ดูไหนดี ดูรถ ดูรถ รถ รถ ดูหน้าต่างประตูบ้าน something นะครับ อยากจะเปิดชั้นบนออกมาดู แน่นอนถ้าเป็นโมเดลเนี่ย อาจจะทำได้หรือทำไม่ได้ฮะ ทำไม่ได้เลยดีกว่า ข้างในถ้าจัดแสงได้จัดได้นะฮะ สามารถจัดแสงได้ใส่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ที่ผมไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์ไว้ ก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนะฮะ ปิดหน้าต่างปิดหลังคา กังหันที่หมุนได้แน่นอนถ้าเป็นโมเดลหมุนไม่ได้แน่นอน นะครับ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ cloud ต่างๆได้นะฮะ ข้างหลังก็เป็นโมเดล เดี๋ยวเราใส่ ความละเอียดเราสามารถใส่สีใส่อะไรให้ถึงขั้นละเอียดที่สุดได้นะ เพลทงานเลยฮะ โอเคครับ